ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ
ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับธนวันกันค่ะดัชนีตลาดหุ้นในวันนี้นะคะ rebound ขึ้นมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ร่วงลงไปค่อนข้างแรงนะคะปิดตลาดติดลบลงไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะเช้าวันนี้เด้งขึ้นมา แปด จุดค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า จุดนะคะด้วยมูลค่าการซื้อขายในช่วงภาคเช้าวันนี้ เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะเดี๋ยวเราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนและดูทิศทางหุ้นในช่วงไตรมาสสี่พร้อมๆกันนะคะกับท่านรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมสวัสดีค่ะ ค่ะคุณกวีคะเช้านี้เซ็ตเริ่ม
ครับ
rebound นิดหน่อยนะคะ
อือฮึ
ค่ะมีมุมมองตลาดหุ้นยังไงคะหลังจากที่เมื่อวานลงหนักเลยค่ะ
อ่าจริงๆถ้าติดตามงานอยู่ของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะรู้ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองว่าแถว หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยมันจะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างแพงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในระดับที่เซ็ตอยู่แถว หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยมันจะค่อนข้างเปราะบางต่อข่าวร้ายนะครับมันก็เลยทำให้พอมีประเด็นอะไรที่เป็นลบเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง
ค่ะ
คราวนี้มันกำหนดกลยุทธ์จากนี้ไปผมคิดว่าการ rebound จากนี้มันก็ยังคงมีอุปสรรคนะครับยังคงมีอุปสรรคอุปสรรคคืออะไรผมคิดว่าปัจจัย ในประเทศเราอย่าเพิ่งพูดถึงนะครับไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมากนะครับแต่ว่าปัจจัยต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่า เราคงต้องระมัดระวังว่ามันมีแรงขายจากนักลงทุนต่างประเทศตามมาไหมนะครับเพราะเราสังเกตให้ดีว่าตอนนี้การขายในตราสารหนี้เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆในตลาดฟิวเจอร์ฝรั่งแอบดอดขัดมาตลอดนะครับ ในขณะที่ดูค่าเงินบาทเราก็จะพบว่ามันอ่อนค่าลงมาอย่างมีนัยสำคัญแสดงว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มให้นัยสำคัญกับการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายถึงว่าความกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยยังคงมีอยู่ในขณะที่ในต้นเดือนหน้าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐผมก็เชื่อว่านักลงทุนก็พร้อมที่จะขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาเพื่อที่จะดูสถานการณ์ก่อนอีกทั้งมันใกล้วันหยุดด้วยนะครับ วันหยุดยาวในช่วงปลายปีเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่านักลงทุนต่างประเทศอาจจะเลือกที่จะออกของเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในสถานการณ์ที่ช่วงปลายปีเขาก็ไม่อยากจะไปเบสอะไรมากมายนักนะครับโดยเฉพาะการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเพราะฉะนั้นดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยเสี่ยงจากต่างประเทศเนี่ยมันจะยังคงทำให้การ rebound ของตลาดหุ้นไทยยังมีแนวโน้ม ยังเป็นไปได้อย่างจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันแนวต้านวันนี้นะครับก็อยู่แถวประมาณหนึ่งสี่ศูนย์ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
ต่อให้ผ่านขึ้นไปได้มันก็จะเป็นแนวต้านแถวประมาณหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดจนถึงหนึ่งสี่แปดศูนย์
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นจากนี้ไปจนถึงต้นปีจนถึงปลายปีนี้มันน่าจะเหวี่ยงแถวนี้ครับหนึ่งสี่ห้าศูนย์เต็มที่ก็ได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะการกำหนดกลยุทธ์ตรงนี้อยากจะ อาจจะให้รอ wait and see ไปก่อนในสถานการณ์ตลาดปัจจุบันเพราะว่าเราก็ไปเลือกตั้งประธานาธิบดีพอควรแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ความกังวลเรื่องดอกเบี้ยยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากจะให้ wait and see ก่อนแต่ถ้าถามว่าอยากจะลงทุนลงทุนอะไรดีผมคิดว่าเราไปลงทุนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างประเทศไม่ใช่
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับรายได้ต่างประเทศก็คือไม่ได้อยู่ในประเทศมากเกินไปก็อยากจะให้ดูกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
เช่นตัวเดลต้ากับ เค ซี อี เพราะว่ารายได้ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ต่างประเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็ไปอยู่ในกระแสของรถยานยนต์ด้วยที่มันกำลังเติบโตได้ค่อนข้างสูงค่าเงินบาทอ่อนกลุ่มส่งออกก็ได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ดูตรงนี้ไปก่อนเดลต้ากับตัวตัว เค ซี อี นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
สำหรับแนวรับเซ็ตล่ะคะสำหรับภาพใหญ่ในไตรมาสสี่แล้วก็ภาพในระยะสั้นนิดนึงค่ะ
แล้ว อ่าเอาสั้นนิดหนึ่งคืออะไรชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> คือประมาณสักเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแนวรับแนวรับเดิมที่ที่ฟื้นจากเมื่อวานนี้จริงๆหนึ่งสี่ห้าศูนย์เป็นแนวที่เราคิดว่าน่าจะพอรับอยู่ภายในปีนี้หลุดลงมาเต็มที่ก็หนึ่งสี่สามศูนย์เพราะฉะนั้นคิดว่าแนวหนึ่งสี่ห้าศูนย์ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับที่ดีสำหรับลงทุนระยะสั้นอีกขึ้นมาหนึ่งสี่แปดศูนย์เต็มที่ไม่เกิน
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อย เป็นแนวในการขายนะครับเพราะฉะนั้นให้แนวตรงนี้ว่าจนถึงสิ้นปีผมคิดว่าตลาดไปกว่านี้ค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่ามันไม่มีใครกล้าที่จะไล่หุ้นขึ้นไปรายย่อยเราไม่ไล่อยู่แล้วต่างประเทศเองก็พร้อมที่จะขายสถาบันเองก็เน้นในการตั้งรับมากกว่าที่จะไล่ราคานะครับพอเข้าใจนิดนึงว่าในระดับ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันไม่ได้เป็นดัชนีที่ถูกในมุมมองของนักลงทุนที่เป็นเกี่ยวข้องกับที่ที่ที่ดูพื้นฐานเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรารอปรับตัวลงมาก่อนเราค่อยซื้อหรือจริงๆถ้าวันนี้ยังไม่ทำอะไรผมคิดว่า wait and see ไปก่อนแต่ถ้าใครที่ได้มาของมาเมื่อวานนี้เนี่ยก็ให้ใช้หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดเป็นจุดขายทำกำไรนะครับ
ค่ะ ส่วนคนติดหุ้นอยู่ล่ะคะขายไม่ทันต้องทำยังไงคะ
ติดหุ้นอยู่นี่มาติดเพราะใครอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพันห้าเราบอกว่าให้ขายส่วนใหญ่นะครับแล้วคิดว่าพันห้าขึ้นไปน่าจะเป็นการขายทำกำไรแต่ถ้าติดหุ้นอยู่นะครับต้องดูก่อนว่าหุ้นอะไรด้วยนะครับว่าจริงๆต้องดูเป็นรายตัวเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
หนึ่งสี่ห้าศูนย์ถ้าหลุดลงมาอาจจะต้อง cut loss นะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะลงไปแถว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ได้เพราะนั้นก็อาจจะเล่นเล่นแคปตรงนั้นไปนะครับหรือว่าถ้าใครติดอยู่รอบนี้ขึ้นไปแถวประมาณหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดถึงหนึ่งสี่แปดศูนย์เป็นจุดในการที่ท่านจะออกของมาส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งท่านลุ้นลุ้นไปก็คือว่าไปอยากจะมีลุ้นอยากจะเห็นพันห้าแปดขึ้นไปก็ให้ออกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะกำหนดกลยุทธ์ให้กับเรานะคะเรายังคงติดแนวต้านที่หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะคะถ้าผ่านได้หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่แปดศูนย์ก็น่าจะยังไม่ผ่านนะคะส่วนแนวรับให้ไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบ จุด ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ลงมาเมื่อวานนี้นะคะ อาจจะเป็นตัว support ที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะ ในช่วงนี้ wait and see ก่อนนะคะ อยากลงทุนหุ้นให้ไปเลือกหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของการส่งออกนะคะ อย่างเช่นตัวของ เค ซี อี และก็ Delta นั่นเองนะคะ ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศเมื่อคืนนี้ฝั่งของสหรัฐอเมริกาปิดตลาดอยู่ในแดนบวกกันหมดนะคะ ดาวโจนส์ NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ มาดูที่ฝากฝั่งของยุโรปกันนะคะ ปิดตลาดยืนในแดนบวกเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะ ดัค เยอรมนีนะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนนี้บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบสาม จุดค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ มาดูหุ้นที่ถือว่าเป็นหุ้นในอดีตนะคะที่ราคาร้อนแรงเหลือเกิน นั่นก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ นั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาข่าวคราวในการผลักดันแผนธุรกิจอาจจะเงียบๆซาๆไปบ้างนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะมีความคืบหน้านะคะ เดี๋ยวจะพามาดูพร้อมกับราคาของหุ้นนะคะสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ล่าสุดนะคะ ทางประธานเจ้าที่บริหารของเขาค่ะ คุณจิรพรนะคะ ท่านบอกว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของปี ห้าเก้า ภาพรวมธุรกิจของ ดับเบิลยู เอช เอ ยังคงเติบโตต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะขยายการลงทุนในเชิงรุกนะคะ พัฒนา ด้านโลจิสติกส์ แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมในประเทศค่ะ ก็ถือว่าล้อไปกับนโยบายโครงการระเบียบเศรษฐกิจด้านตะวันออกหรือว่า Eastern Economic นะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาทางต่างประเทศเองก็มีแผนที่จะมาลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของธุรกิจของเขาเองเขาบอกว่าในประเทศก็รุกต่างประเทศก็รุกนะคะ โดยเฉพาะที่นิคมอุตสาหกรรมที่เวียดนามนะคะ ที่จะมีการบริหารจัดการเรื่องของคลังสินค้า แล้วก็เปิดให้บริการลูกค้าได้ในช่วงปีหน้านะคะ และหลังจากนั้นเองจะรุกธุรกิจไปยังหลายๆประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา มาเลเซีย กัมพูชานะคะและที่สำคัญค่ะ ทางบริษัทมีแผนการนำสินทรัพย์เข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ นั่นก็คือการขายหน่วย Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์มูลค่าประมาณ แปดพัน ล้านบาทนะคะ และมีการขายสินทรัพย์เพิ่มเติมของ ดับเบิลยู เอช เอ เข้ากอง Trust นะคะ ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที มูลค่าประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะก็ถือว่าอาจจะเป็นภาพรวมของรายได้ที่จะเข้ามาแล้วอาจจะบุ๊กเป็นกำไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องติดตามรอดูนะคะสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ ในขณะที่แนวโน้มของราคาหุ้นถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูกันนะคะ ถ้าดูกันแบบยาวหน่อย จะเห็นได้ว่าราคาของ ดับเบิลยู เอช เอ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วก็มีการพักลงมานะคะ อันนี้เป็น กราฟแบบมันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ day ก็จะเห็นได้ว่ามีการพักฐานลงมาแต่ว่าไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นะคะ ย่ำฐานอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหลุดจริงๆ เสี่ยงจริงๆ ก็จะมีdownside อยู่บริเวณด้านล่างนะคะ ก็ยังถือว่าต้องลุ้นค่ะว่าข่าวคราวแล้วก็กำไรหรือการขายสินทรัพย์เข้ากอง แผนธุรกิจลงทุนต่างประเทศ จะช่วยดันให้แนวโน้มของธุรกิจเติบโต และดันให้ราคาของหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวได้หรือเปล่าค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่ชอบหุ้นที่ลงทุนเกี่ยวกับโครงคลังสินค้าแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ